สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้นนะฮะอยู่กับผมที่เดิมนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพคัดเกรด A แล้วก็วันนี้ท่านกำลังรับชมใน channel ของต้นยูสคาร์เกรด A นะฮะศูนย์รวมรถมือสองวันนี้ผมมีรีวิวด่วนนะฮะรถพรีเมียมไมล์ หมื่นเจ็ดพัน นะปี สองพันสิบแปด มารีวิวนำเสนอให้กับลูกค้านะฮะที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพป้ายแดงเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะคันนี้ครับ Toyota Altis นะฮะรุ่น หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด สีขาวมุกนะฮะเลขไมล์ใช้งานไปแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะสติกเกอร์ต่างๆบางส่วนยังไม่หลุดเลยนะสภาพป้ายแดงใหม่มากๆวันนี้นะฮะออกห้างป้ายแดงของคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทสำหรับ ToytaAltis คันนี้นะฮะวันนี้นะฮะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเรามาขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะว้าวมากๆเลย นะฮะคันนี้นะฮะคุณภาพคัดเกรด A นะฮะเทียบเท่าป้ายแดงเลยทีเดียวเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลคุ้มสุดๆนะฮะกับราคาที่หายไปนะฮะหลายแสนเลยทีเดียวนะฮะออกห้างป้ายแดงเนี่ยเช็คราคากันก่อนได้เลยนะฮะรหัสรุ่น หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด และได้สีขาวมุกด้วยนะฮะป้ายแดงราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทวันนี้ราคาเหลือแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเลขไมล์ หมื่นเจ็ดพัน ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลย เรามาชมความสวยงามของเจ้า Altis คันนี้กันนะฮะ ToytaAltis หนึ่งจุดแปด อี นะฮะเป็นรหัสรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะฮะสีขาวมุกทะเบียนนี้เลยฮะแปดกไก่จอจานเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์เพิ่งจะเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะ สภาพสวยเดิมกริบเลยนะฮะเทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะฮะสู้ป้ายแดงได้เลยเพราะเลขไมล์ใช้งานไปแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นวันนี้ผมมารีวิวด่วนนะฮะรถสวยพรีเมียมเข้ามาอีกหนึ่งคันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะฮะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่กำลังติดตามชมอยู่นะฮะวันนี้ผมมีรถมาพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะฮะรถสภาพป้ายแดงไมล์ หมื่นเจ็ดพัน ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี สีขาวมุกนะครับผมมาพร้อมนะฮะชุดโคมเลน multi-reflector ไฟ daytime running light ไฟสปอตไลท์มีให้นะฮะ กระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมแล้วก็ตะแกรงด้านล่างเป็นสีขาวนะฮะสลับกันด้วยสีดำสวยงาม นะฮะสีเดิมแท้โรงงานนะฮะผมสีเดิมโรงงานเลยนะคันนี้เดิมๆไร้ซึ่งอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอน นะแล้วก็คันนี้แถมกล้องบันทึกหน้ารถแท้จากโตโยต้าจากศูนย์ติดมาให้ด้วยนะครับผมนี่ครับล้อแม็กนะฮะสวยๆเดิมๆเลย นะล้อแม็กสวยๆเดิมๆนะคันนี้ มาพร้อมล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะฮะซีรีส์ยาง สองศูนย์ห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นะฮะ อาร์ สิบหก ล้อแม็ก สิบหก นิ้วนะครับสวมใส่ยางปี สองพันสิบแปด เป็นยางเดิมๆติดรถมาเลยนะครับคันนี้ นี่ครับล้อแม็กเดิมๆนะฮะเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะตัวถังรถเป็นสีขาวมุกสวยงามสดใส ใหม่มากๆนะฮะมาพร้อมกระจกพับไฟฟ้านะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย นี่นะครับ เลขไมล์คันนี้นะฮะว้าวมากเลยนะฮะสภาพตัวรถนะฮะใหม่เหมือนเหมือนออกป้ายแดงเลยนะฮะดูสีดูอะไรยังใหม่กริบอยู่เลย นะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะฮะเป็นฟิล์มไฮคูลนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยกันสาดคิ้วกันสาดมีให้ครบทั้งสี่บานประตูเลยนะฮะมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถแถบคาดด้วยโครเมียมแท้เดิมจากศูนย์ นี่ครับ กุญแจนะเป็นรีโมทดอกไขนะฮะ คันนี้ก็นะกระจกทุกบานเดิมแท้แล้วก็มีสัญญาณกันขโมยนะที่ติดมาให้จากศูนย์เลยนะครับเดิมๆนะฮะคันนี้ว้าวมากๆเลยวันนี้ผมมารีวิวพรีเมียมนะฮะรถเข้าใหม่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะคันนี้นะหน้าและหลัง นะครับดิสเบรกหน้าและหลังนะครับสี่ล้อยางโยโกฮาม่านะฮะทั้งสี่เส้นเลย ยางดีด้วยนะฮะยางโยโกฮาม่าด้านท้ายของเขา นี่ครับไฟเลี้ยวไฟเบรก นะคันนี้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะฮะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แต่ว่าไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ หนึ่งจุดแปด อี สีขาวมุกนะฮะราคาเปิดตัวป้ายแดง แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทแน่นอนสำหรับคันนี้นะฮะวันนี้นะฮะขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถพรีเมียมเข้าใหม่สภาพใหม่ป้ายแดงเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับผม ย้ำเลยว่าไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลยนะครับผมรายละเอียดรถเดิม วันนี้ถ้าใครสนใจคันนี้นะต้องรีบโอนจองล็อกรถกันแบบด่วนเลยนะครับถ้าช้าอาจไม่ทันแน่นอนนะฮะ รถสวยขนาดนี้นะฮะพรีเมียมขนาดนี้ มีมาไม่บ่อยนักนะฮะโอนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะใครไวใครได้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าใครไวใครได้นะครับรถสวยขนาดนี้ถ้าคุณลูกค้ากำลังหาอยู่นะฮะ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับรีบล็อกไว้เลยนะครับผม นี่นะครับสวยงามมากๆเลยเจ้าโคโรล่า ToyotaAltis หนึ่งจุดแปด อี โมเดลปี สองพันสิบแปด นะฮะ กับราคาค่าตัวของเขานะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะปี สิบแปด รหัสรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะสภาพป้ายแดงเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะฮะคันนี้ สวยงามจริงๆนะครับสวยงามจริงๆวันนี้วันเสาร์ นะมารีวิวรถเข้าใหม่ให้กับลูกค้าได้รับชมกันดูนะฮะ มีตำหนิอยู่นิดนึงตรงนี้นะฮะแจ้งตามตรงนะฮะตรงนี้มีตำหนินิดนึงมีสะเก็ดหิน นะฮะนิดนึงตรงนี้เราเก็บงานให้นะฮะเก็บงานให้ไม่ต้องกังวลนะฮะแค่ผิวๆอ่านิดเดียวนะครับผมเก็บงานให้แน่นอนนะฮะ นี่ครับผมสวยงามเดิมๆเลยนะฮะสวยงามเดิมๆเลยคันนี้ ใครได้ไปคันนี้นะฮะเหมือนได้ป้ายแดงไปใช้งานนะฮะผมแต่ราคามือสองนะฮะผม ได้ป้ายแดงแต่ราคามือสองนี่คุ้มสุดๆเราไปดูรายละเอียดและโครงสร้างด้านในกันว่าจะใหม่ขนาดไหนนะฮะมาดูกันเลย โครงสร้างรอบนอกเราดูกันไปแล้วนะสวยสดงดงามนะ นี่นะครับเดิมๆเลยนะครับด้านนอกของเขา สภาพสีรถเดิมนะฮะ ด้านในก็ใหม่มากๆเลยขนาดสติกเกอร์ตรงนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับนี่ฮะ สติกเกอร์ตรงนี้นะฮะตัว scuff plate สติกเกอร์ฟ้านี้ยังไม่หลุดเลยนะฮะยังไม่ได้มีการลอกเลยนะฮะ แผงประตูนี่นะครับใหม่มากๆเลยเดิมๆนี่ฮะแผงประตูเดิมๆเลยนะฮะผมเป็นแผงประตูบุนุ่มไปด้วยผ้าสีดำตัวนี้นุ่มมากเลยเป็นเป็น soft touch เป็นผ้านะฮะแล้วก็แถบคาดด้วยสีเงิน silver สวยงาม กระจกขึ้นลงทั้งสี่บานเป็นแบบไฟฟ้านะครับออโต้ one touch ฝั่งคนขับหนึ่งบาน central lock มือจับโครเมียมมีครบเลยนะฮะกระจกด้านข้างนะฮะสามารถพับปรับด้วยระบบไฟฟ้าพับเก็บระบบไฟฟ้าได้นะฮะกุญแจเป็นรีโมทออกไขแบบนี้นะครับผมแล้วก็คันนี้มาพร้อมเบาะผ้านะฮะนุ่มสบายใหม่มากๆ ภายในนะฮะทั้งตัวรถทั้งกลิ่นนะฮะภายในนี่ใหม่มากๆเลย นะฮะใหม่มากๆเลยนะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ที่ผมแจ้งนะครับคันนี้นะฮะ เลขไมล์ที่ผมแจ้งไปนะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะคันนี้นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะไมล์ หมื่นเจ็ดพัน เลขไมล์ หมื่นเจ็ดพัน นะฮะรถปีสิบแปด นี่นะครับผม เครื่องเสียงนะเป็นแบบ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะฮะแล้วก็ เกียร์ออโต้นะฮะดูสติ๊กเกอร์ กันลายตรงบริเวณคอนโซลเกียร์ยังไม่หลุดเลยนะฮะเลือกการขับขี่ได้นะฮะแบบสปอร์ตก็ได้ นะขับขับแบบสปอร์ตสนุกสนุกก็ได้นะฮะผมคันนี้ที่ผมบอกว่า มีในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้ารถ จากศูนย์แท้มาให้เลยนี่ครับ ติดแนบกระจกด้านหน้าแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ตัวกล้องนะครับผม นี่นะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยนะฮะตัวกล้องผมซูมนิดนึงนี่ฮะ นี่ฮะ เป็นกล้องบันทึกรถติดจากศูนย์เลยนะครับผม หลังคาเดิมๆสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะตัวหลังคานี่ครับ ไฟส่องกิ่งต่างๆตรงนี้ก็จะมีตัว นี่ครับ พลาสติกหุ้มยังไม่หลุดเลยตรงนี้นะฮะที่บังแดด พลาสติกหุ้มจากศูนย์ยังไม่หลุดเลยนะครับเดิมๆเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะที่บังแดด นะฮะ รถใหม่มากๆเลยนะครับลูกค้ารถใหม่มากๆนะคันนี้ ใครได้ไปนี่คุ้มค่าแน่นอนคอนโซลด้านหน้าสวยงาม นี่นะฮะสภาพใหม่ป้ายแดงเลยคันนี้นะฮะมีตัวไฟตัดหมอกให้ด้วยนะฮะตรงนี้ แล้วก็ตัว เอ ซี นะแปลงไฟ ระบบเกียร์ออโต้นะฮะโหมดสปอร์ตที่วางแก้วมีให้นะฮะมีที่รองแก้วให้ด้วยนะฮะ มือตรงนี้เป็นบุนุ่มเหมือนกันนะฮะ เป็นผ้านะครับมีที่วางของใส่ของด้านบนถาดถาดตรงเก๊ะ แล้วก็มีที่เก็บของด้านในนะครับสวยงาม นะคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะไมล์หมื่นเจ็ด ว้าวมากๆเลยนะฮะเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้นะฮะในราคาแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน แทนที่คุณจะจ่าย แปดแสนเจ็ดหมื่น นะฮะจ่ายแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ นะฮะราคาคันนี้ยังไม่รวมแวตนะครับแจ้งก่อนนะฮะราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะยังไม่รวมแวต นะซื้อสดมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แจ้งก่อนนะฮะ แต่ยังไงก็คุ้มนะครับผมซื้อสดยังไงก็คุ้มถึงรวมแวตแล้วยังไงก็คุ้มคันนี้นะฮะป้ายแดง แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับวันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน สภาพใหม่ไมล์ หมื่นเจ็ดพัน นี่นะครับไมล์ หมื่นเจ็ดพัน นะไมล์เดิมเช็คศูนย์ได้เลยนะฮะคันนี้ เบาะใหม่มากๆเลยนะฮะตัวเบาะใหม่มากๆนะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะฮะคันนี้ใหม่จริงๆนะตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ มีตัวชาร์จให้ด้วยด้านหลังนะฮะคอนโซลด้านหน้านะฮะสวยงามเดิมๆ standard เนี่ยได้กล้องบันทึกหน้ารถจากศูนย์ติดมาให้ด้วยนะฮะ ได้สีขาวมุกนะฮะไมล์ หมื่นเจ็ดพัน นะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบแปด ด้วยนะฮะ ตรงเพดานก็จะมีลงอักขระเป็นแป้งนะครับตรงนี้ก็เอาลบออกได้ถ้าใครไม่ชอบนะฮะแต่เพดานสวยมากๆนะสะอาดสะอ้านดี นะครับ โครงสร้างดีมากนะพรีเมียมรถใหม่ป้ายแดงเลยนะเทียบป้ายแดงได้เลยคันนี้นะครับผมแต่ราคารถมือสองนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะสภาพใหม่ป้ายแดงราคารถมือสอง นี่ครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆนะฮะตัวแปะเพจขึ้นลงดูนะ รายละเอียด ดูน็อตดูอะไรนะฮะ นี่นะตัวล็อกตัวอะไรมันวาวมากเลยนะฮะสภาพใหม่มากๆเลย นะคันนี้ใครได้ไปนี่คุ้มค่าสุดๆเลยสำหรับคันนี้เจ้า ToyotaAltis ปี สิบแปด รหัสรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะฮะสวยเดิมทั้งคันสภาพป้ายแดง นะกระจกแท้เดิมจากศูนย์ นะไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับผมกระจกแท้เดิมจากศูนย์เลย Toyota ทุกบาน นะครับราคาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสภาพป้ายแดง นะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับผมราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ ToyotaAltis หนึ่งจุดแปด อี สีขาวมุกปี สิบแปด คันนี้ใครสนใจต้องรีบเลยนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะคันนี้ใหม่มากๆเลยนะฮะลูกค้าได้รถป้ายแดงในราคารถมือสอง นะฮะคุ้มสุดๆนะครับคุ้มมากๆเลยคันนี้ถ้าใครได้ไปใช้นะคุ้มสุดๆเลย นะฮะใครไม่จองถือว่าพลาดมากๆถ้าใครกำลังมองหารถเก๋งนะในรุ่นแบบนี้อยู่ นะคุณได้ลูกค้าคุณได้รถรถรถสวยๆไปใช้งานนะฮะลูกค้าได้รถสวยคัดเกรด เอ ไปใช้งาน นะครับและได้สีขาวมุกด้วยซึ่งสีขาวมุกเนี่ยออกห้างป้ายแดงต้องเพิ่มเงินประมาณ หมื่นห้าพัน นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นี่ครับได้สีขาวมุกนะไม่ใช่สีขาวธรรมดานะฮะเป็นสีขาวมุกด้วยคันนี้นะฮะสวยมากๆเลยนะครับ ก็แจ้งลูกค้านะครับวันนี้ผมมารีวิวรถพรีเมียมอีกหนึ่งคันนะฮะสภาพป้ายแดงเลยนะวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมวันหยุดพักผ่อนของลูกค้าหลายๆท่านนะฮะ ก็จับรถมารีวิวนะเข้ามาใหม่ ได้มาหนึ่งคันนะฮะสภาพป้ายแดง เลขไมล์หมื่นเจ็ดนะฮะ ToyotaAltis นะครับน่าใช้งานสุดๆนะคันนี้ สวยเดิมทั้งคันนะครับสวยเดิมทั้งคันเลยนะฮะ เรียนเชิญนะครับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะฮะห้ามพลาดนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆนะฮะใหม่มากๆเลย นี่นะครับรถใหม่มากๆนะครับผม ยางโยโกฮาม่าสี่เส้นนะฮะแม็กขอบสิบหก เดิมแท้จากศูนย์ นะ สีเดิม รายละเอียดรถเดิมนะฮะคันนี้ นี่ครับ เลขไมล์เดิมๆนะฮะไม่มีการกอไมล์นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอนนะฮะ คันนี้ติดฟิล์มไฮคูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวเพจนะฮะ นี่ครับตัวเพจนะครับ นี่ครับใหม่มากๆเลยนะครับลูกค้าหัวน็อตต่างๆเดิมๆกิ๊บๆเลยนะฮะ นี่นะครับสวยงามมากๆคันนี้นะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คันนี้นะฮะ ToyotaAltis นะฮะพรีเมียมเลยนะฮะไมล์หมื่นเจ็ด นะครับ ปี สองพันสิบแปด รหัสรถของเขาคือ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับปี สิบแปด นะฮะ โมเดลปี สิบแปด นะครับคันนี้ สีขาวมุกด้วยนะครับ รถสภาพสวยมากนะฮะเลขไมล์หมื่นเจ็ด ราคาเปิดตัวป้ายแดงย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ป้ายแดงนะครับสีขาวมุกเพิ่มกันอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับวันนี้เราขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ เลขไมล์หมื่นเจ็ดนี่คุ้มสุดๆแล้วนะครับหายากมากๆเลยนะฮะไม่มีอีกแล้วนะมีแค่คันเดียวเท่านั้นที่เข้ามาเลขไมล์ระดับนี้ นะซึ่งเป็นรถพรีเมียมแบบนี้นะฮะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรีบจองไว้เลยนะครับ รถดีขนาดนี้ไม่จองไม่ได้แล้วนะฮะถ้าคุณพลาดเสียดายแย่เลย นะฮะถ้าคุณพลาดเสียดายมากๆคันนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะฮะ ท่านใดสนใจนะฮะรีบโอนจองล็อกไว้นะครับ เราคัดสรรรถเกรด เอ มาให้ท่านแล้วนะฮะพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านเลยวันนี้ นะฮะ ลูกค้าที่ติดตามช่องของต้นยูสคาร์เกรด เอ นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะครับรถ ToyotaAltis นะครับ หนึ่งจุดแปด อี สีขาวมุก ไมล์หมื่นเจ็ดนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนี่เองพรีเมียมมากๆเลย นะราคาหายไปหลายแสนเลยทีเดียวนะฮะราคาป้ายแดง แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทวันนี้เราขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ ToyotaAltis หนึ่งจุดแปด ตัว E เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันพบผมตามมาเลยครับ อ่านะครับเรามาดูโครงสร้างของห้องเครื่องคันนี้กันนะฮะสภาพรถแรกเข้าก่อนปรับสภาพเรามาดูกันแบบสดๆเลยนะฮะตัวเครื่องเดิมๆนะขนาดเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตรเชื้อเพลิงเบนซินนะเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นี่ฮะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะฟังเสียงเครื่องกันแบบชัดๆเลย นี่นะครับเครื่องเดินเรียบนะฮะเห็นว่าเครื่องไม่ไม่มีสะดุดเลยนะฮะนิ่งมากๆเลยนะครับผมรายละเอียดตัวรถโครงสร้างเดิมนะฮะหัวน็อตเดิมคานหน้าเดิมๆนะฮะคานหน้าเดิมๆเลยนี่ครับใสๆเดิมๆเครื่องสะอาดมากๆนะฮะแบตเตอรี่แท้เดิมเลยนะฮะจากศูนย์ นะฮะซ้ายขวาเดิมเบ้าโช้คเดิมเม็ดอาร์คสวย นะมาร์คสีโรงงานอยู่ครบซูมยังไงก็เดิมนะครับหัวน็อตเดิมนะฮะหัวน็อตเดิม เดิมนะครับนี่ครับ หัวน็อตยึดฝากระโปรงเดิมๆฝากระโปรงเดิมไม่มีการชนไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมานะครับ สติกเกอร์นะฮะมอกสีชมพูอยู่ครบเลย สติกเกอร์คำเตือนต่างๆก็อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ นี่นะฮะฝากระโปรงเดิมๆคันนี้นะฮะน่าใช้งานน่าจับจองเป็นเจ้าของอย่างมากสำหรับ ToyotaAltis นะฮะเลขไมล์ หมื่นแปดพัน ค่อนข้างหาอาเลขไมล์ หมื่นเจ็ดพัน ค่อนข้างหายากนะฮะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด รหัสรุ่นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับผม นี่ครับสวยเดิมๆเลยนะฮะคันนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะฮะรีบโอนจองล็อกรถไว้ด่วนๆเลยนะครับฝากไว้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ก่อนจะลากันไปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยสำหรับ ToyotaAltis คันนี้ถ้าใครสนใจรีบโอนจองล็อกรถไว้ด่วนนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก หรือว่าแอดไลน์ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยคันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยรถสวยพรีเมียมนะครับคัดเกรด A ToyotaAltis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด ไมล์ หมื่นเจ็ดพัน กับราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจากราคาเดิมป้ายแดง แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ว้าวมากๆเลยนะฮะวันนี้ขายเพียงแค่ ห้าสองเก้า เท่านั้นนะสนใจรีบด่วนเลยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้สวัสดีครับ